สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติเต ภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควา เอตทโวจา เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา เสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณิกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสามารัฐายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากาตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจฉตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสาอคิวาวิสังวาสัทธังวากามติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุลโหการังกโรติอุตริงอปฏิวิชันโทภมมาโรกุปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะ ญาณิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมาราธายะอิเมกาทัสสานิสังสาปฏิกังคา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปุคลาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุเต อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพอิทิโยเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอนัริยาเวลาพยาปัชชานิอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยมุติกตเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติ สัพเพปุรติมายติสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตตรายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายานุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพเหติมายทิสายา สัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปรติมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพปรติมายานุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพเหติมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายาปานาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตรายา ทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพเหติมายทิสายา ภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุปาริมายทิสายาภูตาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปุรติมายทิสายาปุคลาเวลา อภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะ อนุทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายะปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาณิมายาทิสายปุคลาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปาณิมายาทิสายา อัตตภาวะปริยาปนาเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายา อิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายาทิสายา อิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพพาอุปาณิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุรติมายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปณิหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุรติมายาทิสายาปุริ ทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายานุทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนัริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปรติมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาอนาริยาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุรติมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุรติมายา อนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพเหติมายทิสายาเทวาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายาเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุรติมายทิสายา มนุสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายมนุสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตตรายทิสายมนุสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุรติมายานุทิสายมนุสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสาเวลาพยาปัจจานิอนิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตตรายานุทิสายามนุสาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายมนุสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายมนุสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปรติมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปรติมายานุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตตรายานุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายวินิปติกาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุเต อิเมหิทัสสหะกะริหิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตยมุติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัจเจตวาอปีระนายาอุปคาตังวัจเจตวา อนุปคาเตนะสันตาปังวเจตวาสันตาเปนะปริยทานังวเจตวาอปริยทาเนนะวิเหสังวเจตวาอวิเหสายาสพเพสตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติเมหิอัตหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตยติติเจโตสัพพะปยาปัฏฐปริยุทธาเนหิ มุจจติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพัมหมวิหารภาวนานิติตา สาธุ